ก้าวไกลและเพื่อไทยคุยรับมือโหวตนายกรัฐมนตรีรอบสองแล้วค่ะวันขั้วเดิมเสนอชื่อแข่งนัดแปดพรรคถกสิบแปดกรกฎาคมสรุปดันพิธาโหวตอีกครั้งหรือไม่ที่โรงแรมโรสวูดกรุงเทพค่ะตัวแทนพรรคก้าวไกลแล้วก็ตัวแทนพรรคเพื่อไทยที่นัดหารือกันหลังจากการโหวตชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคนะคะไม่ผ่านการพิจารณาของรัฐสภาซึ่งมีตัวแทนของพรรคก้าวไกลค่ะมีนายชัยธวัฒน์ตุลาธนนายพิจารณ์ชาวพัฒนวงศ์นางสาวสิริกัญญาตันสกุลค่ะส่วนพรรคเพื่อไทยก็มีนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนายภูมิธรรมเวชยชัยและก็นายประเสริฐจันทรรวงทองใช้เวลาการหารือกันประมาณหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีค่ะซึ่งบรรยากาศที่ประชุมก็เป็นไปด้วยดีมีการหารือถึงภาพกว้างๆประเมินสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่สอง สิบเก้ากรกฎาคมนี้โดยมองว่าในที่ประชุมรัฐสภานะคะน่าจะมีการทักท้วงเกี่ยวกับการเสนอยติเดิมซ้ำในสมัยประชุมได้หรือไม่รวมถึงมีการประเมินว่าฝ่ายรัฐบาลเดิมอาจจะมีการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเข้ามาแข่งด้วยซึ่งวงหารือก็ยังไม่ได้ลงรายละเอียดเพียงแต่อยากประเมินสถานการณ์ให้แต่ละฝ่ายเนี่ยไปหาทางรับมือกันในประเด็นนี้เอาไว้ล่วงหน้าค่ะส่วนเรื่องที่พรรคก้าวไกลยื่นแก้รัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองนั้นนะคะพรรคเพื่อไทยไม่เห็นด้วยค่ะเนื่องจากว่าเป็นไปได้ยากมากเพราะญัตติดังกล่าวเนี่ยต้องอาศัยเสียงสวถึงแปดสิบสี่เสียงและก็มองว่าเวลานี้ควรจะมุ่งไปที่เรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลกันก่อนอย่างไรก็ตามค่ะหลังจากนี้ทางแปดพรรคร่วมรัฐบาลก็จะนัดหารือกันอีกครั้งในวันที่สิบแปดกรกฎาคมค่ะ สิบโมงเช้าที่รัฐสภานะคะแล้วก็น่าจะแถลงข่าวให้ทราบอย่างเป็นทางการต่อไป นอกจากนี้ค่ะที่ประชุมยังไม่ได้สรุปนะคะว่ายังเสนอชื่อนายพิธาในที่ประชุมรัฐสภาโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหรือไม่และก็ยังไม่มีการหารือเกี่ยวกับรายชื่อนายกรัฐมนตรีรอบสองนะคะว่าจะออกมาในรูปแบบใดเพราะต้องการรอความเห็นจากที่ประชุมแปดพรรคร่วมก่อนค่ะส่วนการโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งที่สองพรรคก้าวไกลจะรวบรวมเสียงสวได้หรือไม่นั้นที่ประชุมก็มีการพูดคุยกันค่ะแต่ก็คงต้องหารือกันในวงประชุมแปดพรรคร่วมรัฐบาลด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนพลังสังคมใหม่ยังคงให้โอกาสพิธาโหวตอีกรอบค่ะแต่ยอมรับว่าไม่ง่ายเลยกับการหาเสียงสวเพิ่มมองหากไม่ผ่านอีกอาจจะต้องลองเปลี่ยนเป็นแคนดิเดตของเพื่อไทยบ้างนายชวลิตขจรพงศ์กีรติหัวหน้าพรรคพลังสังคมใหม่ค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในแปดพรรคร่วมรัฐบาลได้เปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น นะคะถึงกรณีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่สองโดยบอกว่า ก็จะต้องมีการปรึกษาหารือกันของแปดพรรคค่ะและก็ยังไม่มีการนัดหมายอย่างเป็นทางการส่วนการเสนอชื่อของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะเกิดขึ้นอีกครั้งหรือไม่ก็มองว่าผลโหวตเมื่อวันก่อนได้จากพรรคร่วมครบค่ะสามร้อยสิบเอ็ดเสียงสวอีกจำนวนหนึ่งก็ขาดอีกกว่าห้าสิบเสียงค่ะเบื้องต้นก็อาจจะยังคงต้องให้โอกาสพรรคก้าวไกลกับนายพิธาอีกครั้งค่ะแต่ถ้ายังไม่ผ่านและมีครั้งที่สามอาจจะต้องเปลี่ยนมาเป็นแคนดิเดตจากพรรคเพื่อไทยแทนค่ะทางนี้นายชวลิตเชื่อนะคะว่าหากการเปลี่ยนแปลงมาเป็นพรรคเพื่อไทยก็มั่นใจว่าจะไม่แตกแยกส่วนคะแนนเสียงสาม ร้อยเจ็ดสิบหก นะคะจะถึงหรือไม่ก็คงต้องลองดูค่ะเพราะบางคนก็ยอมรับว่าหากเป็นเพื่อไทยก็จะโหวตให้แต่บางคนบอกว่าแต่ถ้ายังมีก้าวไกลร่วมรัฐบาลอยู่ก็ไม่โหวตให้แต่ก็ต้องลองนะคะหรืออาจจะดึงเสียงจากซีกรัฐบาลเดิมเข้ามาก็ได้อย่างเช่นภูมิใจไทยเจ็ดสิบเสียงเป็นต้น แต่ถึงอย่างไรก็ตามค่ะมองว่าในการโหวตวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนี้นะคะคงยากค่ะที่จะเปลี่ยนใจสวมาโหวตให้นายพิธาแต่ต้องให้เกียรติพรรคก้าวไกลก่อนนะคะเพื่อดำเนินการหาเสียงสวเพิ่มเติมแต่อย่างไรก็ตามนะคะยอมรับว่าไม่ได้กังวลเรื่องของกระแสข่าวการพลิกขั้วค่ะเพราะเชื่อว่าหากถึงเวลาจริงๆก็คงต้องยอมเพราะหากปล่อยไปนานกว่านี้จะตั้งรัฐบาลได้ได้แล้วก็จะกระทบกับเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องประชาชนยืนยันพลังสังคมใหม่มีหนึ่งเสียงค่ะไม่ขัดข้องพรรคไหนเป็นแกนนำก็พร้อมสนับสนุนเพื่อจะได้ตั้งรัฐบาลให้ได้เพื่อจะได้แก้ปัญหาให้กับประชาชนส่วนการยื่นแก้ไขมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองยกเลิกอำนาจสวในการเลือกนายกรัฐมนตรีนะคะก็เห็นด้วยค่ะเป็นสิทธิ์ของพรรคก้าวไกลที่จะเสนอแต่การแก้ไขเป็นเรื่องของรัฐสภาที่ก็ต้องมีทั้งสสสวนะคะซึ่งก็มองว่าไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างแน่นอนค่ะไปต่อกันที่เรื่องของโพลกันบ้างค่ะเช้านี้มีกรุงเทพโพลนะคะประชาชนกว่าร้อยละ แปดสิบแปดจุดสาม พอใจค่ะกับการให้บริการรถไฟฟ้าในภาพรวมร้อยละหกสิบเอ็ดบอกว่าค่าตั๋วโดยสารแพงไปหน่อยค่ะเรียกร้องให้ปรับลงให้มันถูกกว่านี้ กรุงเทพโพลมหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะเปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นเรื่องรถไฟฟ้าสายสีต่างๆกับหัวอกคนใช้บริการค่ะเก็บข้อมูลประชาชนที่ใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีต่างๆในกรุงเทพปริมณฑลนะคะก็เป็นการสัมภาษณ์แบบตัวต่อตัวค่ะ หนึ่งพันสองร้อย คนระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะประชาชนกว่าร้อยละ สามสิบแปดจุดสอง เนี่ยเดินทางด้วยการใช้บริการรถไฟฟ้านะคะก็มีทั้ง บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที แล้วก็ Airport Link เป็นบางวันค่ะร้อยละ สามสิบหกจุดสอง นี่ใช้เป็นประจำทุกวันค่ะร้อยละ ยี่สิบห้าจุดหก นานๆจะใช้สักครั้งหนึ่งขณะที่ร้อยละ หกสิบหกจุดสอง บอกว่าขึ้นขบวนเดียวต่อเดียวถึงเลยค่ะและก็ร้อยละ สามสิบสามจุดแปด บอกว่าต้องเปลี่ยนขบวนเชื่อมต่อไปรถไฟฟ้าสายสีอื่นๆด้วย ขณะที่ประชาชนร้อยละ สี่สิบหกจุดสอง นะคะบอกว่ามีค่าใช้จ่ายในการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าเฉลี่ยวันหนึ่งประมาณ ห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย บาทร้อยละ สามสิบห้าจุดสี่ ใช้น้อยกว่า ห้าสิบ บาทร้อยละ สิบสี่จุดสอง อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทโดยที่ร้อยละ หกสิบเอ็ด รู้สึกว่าปัญหาหรือความลำบากในการใช้บริการรถไฟฟ้าก็คือค่าตั๋วโดยสารที่แพงร้อยละ สามสิบเก้าจุดสี่ จุดเชื่อมต่อของ เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส เดินไกลร้อยละ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด ยุ่งยากค่ะต้องพกบัตรโดยสารทีละหลายๆใบทั้ง เอ็ม อาร์ ที Rapid อี เอ็ม วี ส่วนเรื่องที่อยากฝากไปถึงผู้เกี่ยวข้องกับการให้บริการรถไฟฟ้านะคะร้อยละ หกสิบเอ็ด บอกว่าน่าจะปรับค่าโดยสารให้ถูกลงกว่านี้ค่ะร้อยละ สี่สิบแปดจุดห้า บอกว่าอยากให้มีบัตรโดยสารใบเดียวนะคะที่ให้บริการรถไฟฟ้าทุกสายเหมือนกับต่างประเทศร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดหก บอกว่าอยากให้เร่งสร้างรถไฟฟ้าสายสีต่างๆให้เสร็จตามแผนอย่างรวดเร็ว ส่วนความพึงพอใจในการให้บริการรถไฟฟ้าในภาพรวมค่ะประชาชนร้อยละ แปดสิบแปดจุดสาม บอกว่าพึงพอใจมากถึงมากที่สุดค่ะแล้วก็มีร้อยละ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ที่บอกว่าพึงพอใจน้อยถึงน้อยที่สุด ทางนี้หากสามารถสร้างรถไฟฟ้าให้ครอบคลุมทุกเส้นทางตามที่วางแผนไว้ได้ประชาชนถึงร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดห้า เห็นว่าจะทำให้คนกรุงเทพและปริมณฑลลดการใช้รถส่วนตัวแล้วก็หันมาใช้รถไฟฟ้าได้มากขึ้นขณะที่ร้อยละ สิบจุดหนึ่ง เห็นว่าทำไม่ได้แล้วก็ร้อยละ สิบเอ็ดจุดสี่ ยังคงไม่แน่ใจค่ะไปปิดท้ายกันที่สภาพอากาศค่ะช่วงนี้นะคะประเทศไทยตอนบนก็จะเจอฝนตกหนักหน่อยในบางแห่งค่ะกรุงเทพปริมณฑลวันนี้ฝนร้อยละยี่สิบซึ่งประเทศไทยช่วงนี้นะคะฝนตกหนักบางแห่งค่ะที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกทะเลอันดามันอ่าวไทยคลื่นสูงอยู่ประมาณสองเมตรนะคะถ้ามีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่าสองเมตรค่ะเดินเรือด้วยความระมัดระวัง แล้วก็วันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะพายุดิเปรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนมีแนวโน้มที่จะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนแล้วก็คาดว่าน่าจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำเข้าสู่ประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า กรกฎาคมนี้นะคะส่วนร่องมรสุมกำลังแรงที่พัดผ่านภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางตอนบนของไทยประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยก็มีกำลังแรงขึ้นเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมค่ะประเทศไทยก็จะเจอฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งนะคะคลื่นลมทะเลอันดามันมีคลื่นสูงอยู่ประมาณ สองถึงสี่ เมตรค่ะถ้ามีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่าสี่เมตรเลยนะคะอ่าวไทยก็คลื่นสูงอยู่ประมาณ สองถึงสาม เมตรค่ะถ้าเจอฝนก็สูงมากกว่าสามเมตรต้องระมัดระวังกันด้วยค่ะกรุงเทพปริมณฑลนะคะวันนี้มีฝนฟ้าคะนองอยู่ประมาณร้อยละยี่สิบของพื้นที่ค่ะอุณหภูมิสูงสุดวันนี้ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะในขณะที่นายเรืองฤทธิ์ผลดีหัวหน้าปภของแม่ฮ่องสอนก็เปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น นะคะว่าตอนนี้ทางจังหวัดมีฝนตกลงมาบ้างแล้วนะคะก็เลยแจ้งเตือนทุกฝ่ายติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเตรียมพร้อมอุปกรณ์กำลังคนที่จะรับมือฝนฟ้าคะนองจัดเวรยามเฝ้าระวังต่อเนื่องด้วยทั้งเจ็ดอำเภอโดยเฉพาะพื้นที่การเกษตรพื้นที่เศรษฐกิจค่ะแต่ตอนนี้ความเสี่ยงยังไม่มากเท่าไหร่ขณะที่บริเวณสะพานที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบนะคะตอนนี้ก็ขุดลอกคูคลองแล้วค่ะให้น้ำไหลได้สะดวกขึ้นส่วนผู้ว่าเองก็เน้นย้ำนะคะถ้าเกิดสถานการณ์เนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนภายในหนึ่งชั่วโมงด้วยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก ไอ เอ็น เอ็น Breaking News